สวัสดีครับ ผมบอยพระบ้าน channel ครับ ผมนำสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ทรงเจดีย์และพิมพ์เส้นด้ายครับ วัดใหม่อมตรสปี 2500 มาเปิดให้บูชาครับ ผมเปิดไว้องค์ละ 30,000 บาทครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ท้ายคลิปครับจะมีเบอร์โทรและ ID Line ลงไว้ครับ หรือสแกน QR code มาก็ได้ครับ ท้ายคลิปมีเบอร์ติดต่อครับ นี่ครับให้ดูพิมพ์ทรงเจดีย์ก่อนครับนี่ครับคราบกุแน่นๆครับนี่คราบขี้ดินคราบกุแน่นๆครับแบบนี้ครับล้างไม่ออกครับ ติดกับเนื้อเลยครับดูครับ สวยงามครับ ดูพระพักตร์ เหมือนผลมะตูมเลยครับ ดูครับ เนี่ยครับ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ทรงเจดีย์ครับ ครับ พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับ พิมพ์ทรงเจดีย์และพิมพ์เส้นด้ายพระไม่หักไม่ซ่อม ครับ ครับ เนี่ยครับ ให้ดูทุกซอกทุกมุมครับ อาจจะมีกระเทาะบ้างนิดหน่อยครับ แต่ไม่หักไม่ซ่อมครับ ทั้งสององค์ครับ อาจจะมีกระเทาะบ้างอะไรเงี้ยนิดหน่อย แต่พระไม่หักไม่ซ่อม เปิดไว้องค์ละ 30,000 บาทครับ เนี่ยครับดูคราบขี้ดิน พิจารณาตามภาพได้เลยครับเนี่ยครับ ดูง่ายครับ พระกรุดูง่าย ไม่ต้องแบบสงสัยครับ เดี๋ยวผมจะซูมดูเนื้อให้ช้าๆกันเนี่ยครับ ดูครับ ซูมดูครับเนี่ยครับโห พระพักยังผลมะตูมครับเนี่ยครับ ดูคราบไขคราบความเก่าครับเนี่ยคราบไขคราบประหลอด คราบเมือกคุมเนี่ยครับเนี่ยบางขุนพรหมนะครับ เพราะว่าพระเขาอยู่ในกรุครับ บางองค์ก็มี บางองค์ก็ไม่มี แต่ส่วนมากจะมีนะผมเห็นนะ นอกจาก ถึงล้างจริงๆอ่ะล้างแบบล้างจนเลี่ยนเลยยังไงก็ต้องมีบางจุดให้เห็นบ้างนะครับคราบประหลอดคราบไขเนี่ยต้องมีครับยังไงก็มีจุดให้พิจารณาครับ ถึงล้างเกลี้ยงได้ยังไงก็ไม่พ้นสายตากล้องกำลังขยายสูงครับยังไงก็ส่องเห็นครับ แทบทุกองค์เลยส่วนมากจะมีคราบไข คราบไขเป็นเมือกขาวคราบประหลอดถึงจะล้างได้ก็มันก็ไม่หมดตามซอกตามอะไรมันก็ยังพอเห็นอยู่ครับเนี่ยครับ เป็นเมือกดูเหมือนลื่นๆขาวๆเนี่ยครับเป็นเมือกๆเนี่ยครับ ส่วนมากจะมีอ่ะ ทุกองค์อ่ะผมต้องมีอ่ะ ถึงจะล้างยังไงก็ยังเห็นเนี่ยครับดูด้านหลังนะครับเนี่ยครับดูคราบ เมือกคราบไขคราบประหลอดนะครับด้านหลังก็ไม่ใช่เรียบนะแต่กี้ดูเหมือนเรียบใช่ไหมพอส่องดูจริงๆเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นแอ่งอะครับเนี่ยครับก็ยังพอเห็นมวลสารครับเนี่ยครับเม็ดแดงครับเม็ดดำเนี่ยครับ แต่ผมเน้นให้ดูคราบกรุครับคราบกรุ เพราะว่า มวลสารก็มันก็ไม่ได้เห็นมากมายครับเพราะว่ามันบางนะครับบางฮะเม็ดเทาใช่ไหมเม็ด ยังเห็นนะครับพวกหินพวกอะไรครับเนี่ยครับนี่ดูคราบนะครับเนี่ย คราบเมือกคราบไขคราบประหลอดนะครับคุมเนี่ยครับคราบดินนะครับเนี่ยครับ ตามอายุเขาครับเพราะว่าพระเขาอยู่ในกุครับ เนี่ยครับ พิจารณาตามภาพนี้เลยครับถ้าชอบก็โทรมาครับ อยู่ท้ายคลิปครับเบอร์โทรและ ID Line ครับ ผมบอยพระบ้าน channel ครับ เนี่ยครับพิมพ์ทรงเจดีย์ครับ ทีนี้เรามาดูพิมพ์เส้นด้ายกันบ้างครับเนี่ยครับพิมพ์เส้นด้ายครับเนี่ย ดูคราบสิครับ เนี่ย คราบกุคราบไขคราบประหลอดคุมนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเนื้อชัดๆครับใช้กล้องกำลังขยาย ส่องซูมเข้าไปดูอย่างนี้เหมือนแบบแห้งๆเหมือนอะไรนะแต่ว่าเนื้อเขาหนึบแกร่งนะครับหนึบนุ่มนะครับแบบ เนื้อเขามีความหนึบ เนี่ยครับ ส่องให้ดูชัดครับ ด้านข้าง ดูด้านหลังครับนะครับมีกระเทาะหน่อยนึงครับข้างบนเห็นไหมครับ เห็นเนื้อในแล้วครับ ด้านหลังก็เป็นหลุมเป็นแอ่งนะครับ รอยหนอนด้นรอยบูไตอะไรเงี้ย ยุบยับยุบยับเนื้อมันสังขยาข้างหลังแบบยุบยับแบบ เนื้อเป็นขั้นๆแบบเนื้อไม่เรียบไม่อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับดูครับ เนี่ยครับดูเนื้อหาครับเนี่ยครับพิมพ์ทรงสวยงามครับพระ ไม่หักมาซ่อมครับเนี่ยผม ใช้กล้องกำลังขยายสูงส่องให้ดูชัดๆครับเนี่ยครับโอ้โหดูเนื้อนี่ครับนี่ครับ คราบเมือกคุมเต็มเลยครับองค์เนี้ยเนี่ยครับ คราบเมือกคราบไข คราบประหลอดคุมดูครับดูครับขาวๆครับเป็นชั้นๆนะครับ เนื้อเป็นชั้นๆเลยครับเนี่ยครับคราบขี้ดินก็มีบ้างครับเนี่ยครับ เม็ดดำเม็ดแดงก็พอเห็นบ้างครับเป็นเม็ดเล็กๆส่วนมากสมเด็จบางขุนพรหมจะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับเนี่ยครับเนื้อหนึบนุ่มมากนะครับเวลาส่อง ดูอย่างเงี้ยครับต้องใช้กล้องกำลังขยายสูงส่องครับ เนี่ยครับ จะเห็นชัดนะครับเนี่ยครับเห็นกายภาพของพระชัดนะครับเนี่ยครับเนื้อเขายุบเขาย่น เนี่ยครับ ไม่เรียบหรอกครับเนี่ยครับธรรมชาติของพระกุนะครับเนี่ยครับดูธรรมชาตินะครับ ครับมันแตกต่างจากพระที่เขาทำเลียนแบบครับทำเลียนแบบพยายามจะทำให้ เหมือนแต่ว่าอายุมันไม่ได้ครับพระอายุมันไม่ได้ครับ พระเลียนแบบอายุมันไม่ได้จริงๆเนี่ยครับมันไม่เหมือนพระที่เขาลงกุจริงๆหรอกครับเนี่ยครับเนี่ยมันดูด้านหลังบ้างครับเนี่ยครับ คราบเมือกคราบไข่ก็ยังมีครับเนี่ยคราบเมือกคราบไข่ขาวๆเนี่ยครับ ครับประหลอดเนี่ยครับเนี่ยคุ้มเต็มนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยครับเม็ดแดงเม็ดดำก็ยังพอเห็นบ้างครับ ครับเนี่ยครับมันจะเคลือบองค์พระไว้เลยครับเนี่ยคราบเมือกคราบไข่เนี่ยมันจะเคลือบเขาจะเคลือบเป็นผิวแบบเป็นฟิล์มเลยเนี่ยครับ เนี่ยครับ เคลือบไว้เลยอ่ะเนี่ยพระกุอะครับพระกุแท้เป็นอย่างเงี้ยครับ ครับส่วนมากจะมีทุกองค์ครับคราบเมือกคราบไข่อ่ะจะคุมองค์พระครับถึงล้างได้ยังไงมันก็ต้องมองเห็นครับมองเห็นเป็นบางจุดนะครับล้างได้ก็หลุดไม่หมดหรอกครับ ก็ยังมีให้พิจารณาอยู่ครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ พิจารณาตามภาพได้เลยครับผมให้ดูด้วยตาครับไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับเนี่ยครับพิมพ์ทรงเจดีย์และพิมพ์เส้นด้ายครับถ้าชอบก็ติดต่อมานะครับเนี่ยเบอร์โทรและ ID Line ครับสวัสดีครับผม